สูตรชีวิต โง่บวกขยันเท่ากับเหนื่อย โง่บวกโลภเท่ากับเหยื่อ โง่บวกขี้เกียจเท่ากับยากจน โง่บวกบริโภคนิยมเท่ากับหมดตัว โง่บวกช้าเท่ากับล้าหลัง โง่บวกรีบร้อนเท่ากับสะดุด โง่บวกอดทนเท่ากับถึงจุดหมายแต่ช้าหน่อย โง่บวกขยันบวกอดทนเท่ากับลืมตาอ้าปากได้ โง่บวกซื่อสัตย์เท่ากับคนเมตตา โง่บวกกตัญญูเท่ากับพระคุ้ม โง่บวกเรียนรู้เท่ากับไม่โง่ ฉลาดบวกขยันเท่ากับความสำเร็จ ฉลาดบวกอดทนเท่ากับความเจริญ ฉลาดบวกขี้เกียจเท่ากับโกง ฉลาดบวกขี้เกียจบวกโลภเท่ากับโคตรโกง ฉลาดบวกโอกาสเท่ากับติดปีก ฉลาดบวกโอกาสบวกขยันเท่ากับติดจรวด ฉลาดบวกกตัญญูเท่ากับสัตบุรุษ ฉลาดบวกซื่อสัตย์เท่ากับยอดคน ฉลาดบวกไม่เรียนรู้เท่ากับไม่ฉลาด โลภบวกขี้เกียจเท่ากับชีวิตหมดไปกับการหาทางลัด โลภบวกขยันเท่ากับรวย โลภบวกโกรธเท่ากับโรคหัวใจ โกรธบวกเกลียดเท่ากับไฟในอก โกรธบวกอโหสิเท่ากับสวรรค์ รักบวกหลงเท่ากับอุปาทาน รักบวกใจร้อนเท่ากับชิงสุกก่อนห่าม รักบวกใจเย็นเท่ากับไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร รักบวกเข้าใจเท่ากับรักจริง เข้าใจบวกให้อภัยเท่ากับรักแท้ รักบวกอดทนเท่ากับบ้านเย็น รักบวกอกหักเท่ากับปรากฏการณ์ธรรมชาติ อกหักบวกเหล้าเท่ากับยืดเวลาอกหัก อกหักบวกเข้าใจเท่ากับลดเวลาอกหัก อกหักบวกเมตตาเท่ากับหายอกหัก ความรู้บวกความโลภเท่ากับโมหะ ความรู้บวกความหลงเท่ากับเอาตัวไม่รอด ความรู้บวกจริยธรรมเท่ากับปัญญา สติบวกปัญญาเท่ากับความเจริญ จินตนาการบวกความคิดสร้างสรรค์เท่ากับนวัตกรรมด้านบวก จินตนาการบวกโมหะเท่ากับนวัตกรรมด้านลบ จินตนาการบวกอารมณ์ลบเท่ากับฟุ้งซ่าน ปัญหาบวกกลุ้มใจเท่ากับปัญหาบวกกลุ้มใจ ปัญหาบวกวิเคราะห์เท่ากับลดปัญหา ใจเย็นบวกรอบคอบเท่ากับสำเร็จมั่นคง รีบร้อนบวกมีแผนเท่ากับวิ่งสะดุด รีบร้อนบวกไม่มีแผนเท่ากับวิ่งอยู่กับที่ รวยบวกเมตตาเท่ากับบุญ รวยบวกธรรมเท่ากับกุศล ทำบุญบวกชื่อเสียงเท่ากับแบกโลก ทำบุญบวกชาติหน้าเท่ากับการลงทุน ทำบุญบวกเมตตาเท่ากับปล่อยวาง ไม่เข้าใจบวกไม่ปล่อยวางเท่ากับอุปาทาน เข้าใจบวกไม่ปล่อยวางเท่ากับโซ่ตรวน เข้าใจบวกปล่อยวางเท่ากับเย็น สรุปสูตรชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ขยันบวกอดทนบวกเรียนรู้บวกใจเย็นบวกเมตตาบวกปล่อยวางเท่ากับความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและจิตใจ